เหรียญรูปเหมือนรุ่นแรกหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐปี สองพันห้าร้อยสาม จัดสร้างในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสาม เพื่อเป็นที่ระลึกในงานฉลองสมณศักดิ์เป็นพระครูยานวิลาสและในโอกาสฉลองอายุย่างเข้าปีที่ แปดสิบสาม ได้มีการจัดสร้างเป็นสองเนื้อคือเนื้อเงินจำนวนเพียง แปดสิบสาม เหรียญตามอายุและเนื้อทองแดงรมดำจำนวน หนึ่งหมื่นห้าพัน เหรียญ ลักษณะเป็นเหรียญรูปไข่มีหูในตัวด้านหน้าเป็นรูปเหมือนหลวงพ่อแดงครึ่งองค์หน้าตรงด้านบนระบุปีที่สร้างพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสาม และอายุ แปดสิบสอง ปีด้านล่างเป็นนามพระครูยานวิลาสวงเล็บแดง ส่วนด้านหลังตรงกลางเป็นยันสี่มีหัวขมวดเรียกว่ายันครูมีอักษรขอมสี่ตัวล้อมรอบอ่านว่าเมอะมะอุอยู่ในเส้นกรอบวงรีสองชั้นรอบนอกมีอักขระของ ยี่สิบเก้า ตัวอ่านว่าเมมะอุชาติอมัตพุทธสังมิตนชาลิตเอหิมาเรหิตนะโมพุทธยามาอุเหรียญรูปเหมือนรุ่นแรกหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐปี สองพันห้าร้อยสาม จัดสร้างในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสาม เพื่อเป็นที่ระลึกในงานฉลองสมณศักดิ์เป็นพระครูยานวิลาสและในโอกาสฉลองอายุย่างเข้าปีที่ แปดสิบสาม ได้มีการจัดสร้างเป็นสองเนื้อคือเนื้อเงินจำนวนเพียง แปดสิบสาม เหรียญตามอายุและเนื้อทองแดงรมดำจำนวน หนึ่งหมื่นห้าพัน เหรียญ ลักษณะเป็นเหรียญรูปไข่มีหูในตัวด้านหน้าเป็นรูปเหมือนหลวงพ่อแดงครึ่งองค์หน้าตรง ด้านบนระบุปีที่สร้างพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสาม และอายุ แปดสิบสอง ปีด้านล่างเป็นนามพระครูยานวิลาสวงเล็บแดง ส่วนด้านหลังตรงกลางเป็นยันสี่มีหัวขมวดเรียกว่ายันครูมีอักษรขอมสี่ตัวล้อมรอบอ่านว่าเมอะมะอุอยู่ในเส้นกรอบวงรีสองชั้นรอบนอกมีอักขระของ ยี่สิบเก้า ตัวอ่านว่าเมมะอุชาติอมัตพุทธสังมิตนชาลิตเอหิมาเรหิตนะโมพุทธยามาอุเหรียญรูปเหมือนรุ่นแรกหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐปี สองพันห้าร้อยสาม จัดสร้างในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสาม เพื่อเป็นที่ระลึกในงานฉลองสมณศักดิ์เป็นพระครูยานวิลาสและในโอกาสฉลองอายุย่างเข้าปีที่ แปดสิบสาม ได้มีการจัดสร้างเป็นสองเนื้อคือเนื้อเงินจำนวนเพียง แปดสิบสาม เหรียญตามอายุและเนื้อทองแดงรมดำจำนวน หนึ่งหมื่นห้าพัน เหรียญ ลักษณะเป็นเหรียญรูปไข่มีหูในตัวด้านหน้าเป็นรูปเหมือนหลวงพ่อแดงครึ่งองค์หน้าตรง ด้านบนระบุปีที่สร้างพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสาม และอายุ แปดสิบสอง ปีด้านล่างเป็นนามพระครูยานวิลาสวงเล็บแดง ส่วนด้านหลังตรงกลางเป็นยันสี่มีหัวขมวดเรียกว่ายันครูมีอักษรขอมสี่ตัวล้อมรอบอ่านว่าเมอะมะอุอยู่ในเส้นกรอบวงรีสองชั้นรอบนอกมีอักขระของ ยี่สิบเก้า ตัวอ่านว่าเมมะอุชาติอมัตพุทธสังมิตนชาลิตเอหิมาเรหิตนะโมพุทธยามาอุเหรียญรูปเหมือนรุ่นแรกหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐปี สองพันห้า ร้อยสาม จัดสร้างในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสาม เพื่อเป็นที่ระลึกในงานฉลองสมณศักดิ์เป็นพระครูยานวิลาสและในโอกาสฉลองอายุย่างเข้าปีที่ แปดสิบสาม ได้มีการจัดสร้างเป็นสองเนื้อคือเนื้อเงินจำนวนเพียง แปดสิบสาม เหรียญตามอายุและเนื้อทองแดงรมดำจำนวน หนึ่งหมื่นห้าพัน เหรียญ ลักษณะเป็นเหรียญรูปไข่มีหูในตัวด้านหน้าเป็นรูปเหมือนหลวงพ่อแดงครึ่งองค์หน้าตรงด้านบนระบุปีที่สร้างพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสาม และอายุ แปดสิบสอง ปีด้านล่างเป็นนามพระครูยานวิลาสวงเล็บแดง ส่วนด้านหลังตรงกลางเป็นยันสี่มีหัวขมวดเรียกว่ายันครูมีอักษรของสี่ตัวล้อมรอบอ่านว่าเมอะมะอุอยู่ในเส้นกรอบวงรีสองชั้นรอบนอกมีอักขระของ ยี่สิบเก้า ตัวอ่านว่าเมมะอุชาติอมัตพุทธสังมิตนชาลิตเอหิมาเรหิตนะโมพุทธยามาอุ เหรียญรูปเหมือนรุ่นแรกหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐปี สองพันห้าร้อยสาม จัดสร้างในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสาม เพื่อเป็นที่ระลึกในงานฉลองสมณศักดิ์เป็นพระครูยานวิลาสและในโอกาสฉลองอายุย่างเข้าปีที่ แปดสิบสาม ได้มีการจัดสร้างเป็นสองเนื้อคือเนื้อเงินจำนวนเพียง แปดสิบสาม เหรียญตามอายุและเนื้อทองแดงรมดำจำนวน หนึ่งหมื่นห้าพัน เหรียญ ลักษณะเป็นเหรียญรูปไข่มีหูในตัวด้านหน้าเป็นรูปเหมือนหลวงพ่อแดงครึ่งองค์หน้าตรง ด้านบนระบุปีที่สร้างพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสาม และอายุ แปดสิบสอง ปีด้านล่างเป็นนามพระครูยานวิลาสวงเล็บแดง ส่วนด้านหลังตรงกลางเป็นยันสี่มีหัวขมวดเรียกว่ายันครูมีอักษรของสี่ตัวล้อมรอบอ่านว่าเมอะมะอุอยู่ในเส้นกรอบวงรีสองชั้นรอบนอกมีอักขระของ ยี่สิบเก้า ตัวอ่านว่าเมมะอุชาติอมัตพุทธสังมิตนชาลิตเอหิมาเรหิตนะโมพุทธยามาอุ เหรียญรูปเหมือนรุ่นแรกหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐปี สองพันห้าร้อยสาม จัดสร้างในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสาม เพื่อเป็นที่ระลึกในงานฉลองสมณศักดิ์เป็นพระครูยานวิลาสและในโอกาสฉลองอายุย่างเข้าปีที่ แปดสิบสาม ได้มีการจัดสร้างเป็นสองเนื้อคือเนื้อเงินจำนวนเพียง แปดสิบสาม เหรียญตามอายุและเนื้อทองแดงรมดำจำนวน หนึ่งหมื่นห้าพัน เหรียญ ลักษณะเป็นเหรียญรูปไข่มีหูในตัวด้านหน้าเป็นรูปเหมือนหลวงพ่อแดงครึ่งองค์หน้าตรง ด้านบนระบุปีที่สร้างพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสาม และอายุ แปดสิบสอง ปีด้านล่างเป็นนามพระครูยานวิลาสวงเล็บแดง ส่วนด้านหลังตรงกลางเป็นยันสี่มีหัวขมวดเรียกว่ายันครูมีอักษรของสี่ตัวล้อมรอบอ่านว่าเมอะมะอุอยู่ในเส้นกรอบวงรี